สวัสดีค่ะมาพบกับช่องของช่างป้อมเทอร์โบนะคะหลังจากที่ห่างหายไปนานค่ะไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะคะวันนี้ก็มีงาน รถไถส้ม มาให้ชมกันนะคะคันนี้เป็นรถไถคูโบต้า เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด เอส นะคะ เป็นรุ่นที่มีอินเตอร์วันนี้ก็ได้มาติดตั้งเทอร์โบให้ลูกค้าใหม่นะคะ ทำให้ลูกค้าก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะตอนนี้พี่ป้อมกำลังเดินท่ออินเตอร์อีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะ เอาไปใส่ให้ลูกค้า หลังจากที่เดินเสร็จก็จะได้ติดเครื่องฟังเสียง ลูกค้าจะเอารถไปลองเลยนะคะ ขอเป็นงานเลดขาว ไม่ชอบไทเทนะคะลูกค้าบอกขอเป็นเลดขาวเรียบๆค่ะ นี้ทำให้ลูกค้า แป๊บที่สวมกองแก้วนี้เราทำให้ลูกค้าใหม่นะคะลูกค้าไม่ได้ขอมามันไม่ได้อยู่ในชุดเทอร์โบนะคะแต่ว่า เราให้ลูกค้าค่ะ ตั้งใจทำมาให้ลูกค้าโดยเฉพาะนะคะ เดินท่อจากกองเปียกมาเข้าปากเทอร์โบค่ะ
เพื่อจะไปชั่ง
คอท่อของเรานะคะก็เป็นคอท่อสแตนเลสหยาบนะคะคอท่อหนา เทอร์โบใหญ่ค่ะเป็นเทอร์โบโฮเซตเลยนะคะเป็นเทอร์โบลูกใหญ่ใหญ่กว่ารุ่นอื่นๆนะคะ ยังไม่มีคันไหนที่ใส่เทอร์โบลูกนี้นะคะเทอร์โบโฮเซตยังไม่มีรุ่นไหนยังไม่มีคันไหนที่ใส่สำหรับสายส้มค่ะ คันนี้ก็เป็นคันแรกนะคะที่เราใส่ให้ลูกค้าเดี๋ยวต้องรอชมตอนที่เราทำเสร็จนะคะติดเครื่องฟังเสียงแล้วก็ ตอนที่ลูกค้าเอารถไปลองนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่ากำลังจะเป็นยังไงบ้างมันจะรอรอบหรือเปล่า กำลังจะมาได้ดั่งใจที่ลูกค้าต้องการไหมนะคะเดี๋ยวเราต้องรอชม เพราะว่าทำให้ลูกค้าเสร็จลูกค้าบอกว่าจะเอารถไปลองไถดูเลยค่ะจะได้รู้กำลังนะคะ เทอร์โบที่ใส่นี่ใหญ่กว่าลูกเดิมเยอะเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ใหญ่นะคะใหญ่เยอะเลย นี่นะคะ ระบบท่อก็ทำ เป็นสแตนเลส เป็นกองเดิมๆนะคะอนาคตก็จะมีการเพิ่มกองค่ะเพราะว่าหลังจากที่เราใส่เทอร์โบลูกใหม่ ที่มันใหญ่กว่าเดิม แรงดูดก็จะเยอะกว่าเดิมนะคะกองเปียกลูกเดียวก็จะไม่พอค่ะลูกค้าบอกรอบนี้จัดแค่ชุดนี้ไปก่อนนะคะโอกาสหน้าก็หวังว่าจะได้ เรียกใช้บริการกับเราอีกนะคะเพื่อที่จะมาเปลี่ยนชุดกรองแต่ลูกค้าก็มีแผนว่าคันนี้ลูกค้าจองตู้แอร์ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวตู้แอร์มา เราก็ต้องมาทำระบบท่อให้ลูกค้าใหม่ เพราะว่าท่อเสียกับปลายท่อที่เราทำไว้ก็อาจจะติดนะคะ ถ้าลูกค้าวางคอมแอร์อะไรอย่างเงี้ยเดินสาย มันก็จะติดหลายๆอย่างนะคะก็ต้องมาทำให้ลูกค้าใหม่อีกทีหนึ่งก็จะเป็นช่วงนั้นเผื่อลูกค้าเพิ่มกรองอะไรเงี้ย ก็จะได้มาทำให้ลูกค้าทีเดียว ตอนนี้ก็เชื่อมท่ออินเตอร์ฝั่งหนึ่ง
ทีนี้ว่าจะนี่นะครับว่าจะไม่รู้ว่าจะได้นี่ไหมก็กลัวว่าประมาณ เด็กปิดเทอม
อันนี้ท่ออินเตอร์ก็ตั้งเสร็จเรียบร้อยกำลังนั่งเชื่อมอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่ารุ่นร้อยห้าร้อยแปดของเขามีอินเตอร์ การเดินท่อก็จะเยอะกว่า พอท่อเราก็ทำหูยึดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ เพื่อความแน่นหนาค่ะ ยึดติดกับตัวรถนะคะ ไม่ต้องเจาะไม่ต้องทำลายฝากระโปรงค่ะ ปิดได้ปกตินะคะ ทำให้ลูกค้าเสร็จเดี๋ยวจะให้ลูกค้าเอารถไปลองดูค่ะ ทำให้ลูกค้าเสร็จนะคะ ลูกค้าเอาลองที่หน้างานเลยค่ะ เริ่มแรกก็ลองดันดูก่อนเลยนะคะ กับรถไถคูโบต้า เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส คันนี้ค่ะ ติดตั้งเทอร์โบใหม่นะคะ เป็นเทอร์โบโฮเซตลูกใหญ่เลยค่ะ หลังจากที่ลูกค้าลองเสร็จนี่ต้องมาถาม อ่าถึงความพอใจของลูกค้าบ้างนะคะ ว่ากำลังเป็นยังไงบ้าง